นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์คลิปและข้อความโดยมีเนื้อหาระบุว่าเนวินอ่านเกมขาดเพื่อไทยไม่กล้ายุบสภา การประกาศกลางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของนายไชยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอันดับสองเพื่อแสดงท่าทีจุดยืนไม่เอาคาสิโนซึ่งเป็นพรบสถานบันเทิงครบวงจรเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลถ้าการเมืองในอดีตที่ผ่านมาการที่พรรคร่วมรัฐบาลหักหน้าพรรคแกนนำรัฐบาลกลางสภาแบบนี้มีทางออกอยู่สองทางคือหนึ่งปรับพรรคร่วมรัฐบาลที่มีความเห็นขัดแย้งกับพรรคแกนนำออกจากรัฐบาลไป สอง ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนจากเหตุผลพรรคร่วมรัฐบาลมีความเห็นที่แตกต่างขัดแย้งกันส่วนการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตัดออกไปได้เลย แต่การประกาศท่าทีของนายไชยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคจะบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเพราะพรรคการเมืองนั้นบุคคลที่สามารถพูดแทนพรรคได้มีอยู่สองคนคือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคเท่านั้น เมื่อคนระดับเลขาธิการพรรคแสดงจุดยืนกลางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเช่นนี้ ก็เท่ากับการประกาศจุดยืนของพรรคในทันทีซึ่งเกมนี้นายเนวินชิดชอบผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทยอ่านขาดว่าพรรคเพื่อไทยไม่กล้ายุบสภาและไม่กล้าปรับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเพราะถ้าหากพรรคเพื่อไทยยุบสภาในตอนนี้โอกาสแพ้มีสูงมากคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยยังไม่ฟื้นผลงานรัฐบาลยังไม่เป็นที่ประจักษ์ ในขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยมีความได้เปรียบกว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมตั้งแต่การจัดระเบียบอำนาจรัฐของกระทรวงมหาดไทยกลุ่มทุนสนับสนุนมีเพียงพอกระแสนิยมของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเทให้กับพรรคภูมิใจไทยมากกว่าพรรคการเมืองอื่นในฝ่ายอนุรักษ์นิยมถ้ายุบสภาก็เป็นโอกาสของพรรคภูมิใจไทยที่จะได้อันดับหนึ่งในขั้วอนุรักษ์นิยมทันทีส่วนการที่พรรคเพื่อไทยจะปรับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะพรรคเพื่อไทยย่อมรู้ดีว่าเบื้องหลังของพรรคภูมิใจไทยมีอะไรเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กอยู่ถ้าพรรคเพื่อไทยคิดจะปรับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลวันใดก็ให้นับถอยหลังวันยุบสภาทันที พรรคเพื่อไทยยังไม่พร้อมลงสนามเลือกตั้งด้วยประการทั้งปวง และเมื่อการเมืองแบ่งออกเป็นสองขั้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะเลือกพรรคภูมิใจไทยมากกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคประชาธิปัตย์ส่วนฝ่ายประชาธิปไตยจะเลือกพรรคประชาชนแต่พรรคเพื่อไทยยังหาตลาดคะแนนที่แท้จริงไม่ได้ถ้าหากยุบสภาตอนนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายทางการเมืองคุณเนวินอ่านเกมขาดนายไชยชนกจึงกล้าฉีกหน้านางสาวแพทองธารกลางสภา